ทุกคนคะนี่เลยนะคะ เราจะมารีวิวนะคะสร้อยคอสองกษัตริย์เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆเลย ให้ดูลายใกล้ๆกันเลยนะคะ ทุกคนให้ดูลายใกล้ๆกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจิวจะมาใส่ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ของจิวเป็นลายเม็ดข้าวนะคะ ลายเม็ดข้าวขนาดสี่มิลนะคะ ขนาดสี่มิลก็เทียบเท่ากับทองหนึ่งบาทนะคะ ทุกคนแล้วก็ความยาวของจิวนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ แบบสวมหัวได้นะคะจิวมาห้อยกับจี้พระนะคะ จี้พระของจิวเป็นจี้ทองคำแท้นะคะ ทุกคนแมทกันมากทุกคนดูสีนะคะ ดูสีนะคะ แมทกันมากเลยทุกคน ใครสนใจนะคะ มีหลากหลายลายให้เลือกนะคะ อยากได้นะคะสร้อยคอสองกษัตริย์แบบเรานะคะ จะมีสองกษัตริย์ มีทองคำขาว มีเยอะแยะมากมายนะคะ มีหลายไซส์หลายขนาดทุกคน ไปกดที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายได้เลยนะคะ ทุกคน ใครสนใจไปกดได้เลย อยากได้แบบสวมหัวได้เหมือนจิวกดที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ไซส์ ยี่สิบสี่ นะคะ ใครอยากได้แบบโชจี้นิดหน่อยกดที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วใครอยากได้แบบโชจี้เยอะๆเลยแบบวัยรุ่นหน่อยนะคะ ทุกคน ก็กดที่ สิบแปด เซนนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ให้ดูสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน สนใจไปกดที่ตะกร้านะคะ สีเหลืองด้านซ้ายนี้ได้เลยจ้า